ลูกสวย ลูกสวย แม่ก็สวย
สวยมากอะโอ๊ยอะไรเนี่ย
เนะ
คุณหญิงคะคุณหญิงคะมันมาแล้วค่ะ
มันมาแล้วหรือ มันมากับอะไร
มันมากับรถมอเตอร์ไซค์เจ้าค่ะ
ไปลูกๆเอาไปดูหน้ามันหน่อย
ไปจัดการมาค่ะคุณหญิงแม่
แกเองหรือพจมาน แล้วนี่ใครล่ะ
ค่ะพจน์เองค่ะ และนี่ทนายของพจน์ค่ะ
ไม่ชอบมันเลยค่ะ
เราต้องจัดการมันนะ
ใช่เราต้องวางแผนเพื่อกำจัดมัน
เราต้องพามันออกมา ใช่ หม่อมแม่ค่ะพวกเราคิดออกแล้วค่ะพวกเราเนี่ยจะกำจัดมันออกไปยังไง
ทำไงคะ
หนูว่านะคะเราแอบไปตัดเบรกรถมันดีกว่าค่ะ
คิดจะกำจัดพจน์หรอคะพจน์ไม่กลัวหรอกค่ะเพราะรถของพจน์เนี่ยมีพรบหากบาดเจ็บจะได้ค่าชดเชยเบื้องต้นจ่ายตามจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท ถูกพลภาพหรือเสียชีวิตจะได้ค่าชดเชย สามหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยพจน์ได้ตั้ง หกหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ
เยอะมาก
ใช่ไหมคะคุณทนาย
ใช่แล้วครับ แล้วเขาได้ปรับเพิ่มความคุ้มครองมาด้วย นี่ไงครับ
ไหนมาดูสิ บาดเจ็บคุ้มครอง แปดหมื่น บาท
พิการทุกพลภาพคุ้มครอง สองแสนถึงห้าแสนบาท
นอนโรงพยาบาลชดเชยวันละสองร้อยบาทแต่ไม่เกินยี่สิบวัน
เสียชีวิตคุ้มครองสูงสุด ห้าแสนบาท คุ้มครองเยอะแบบนี้คุณหญิงแม่พาพวกเราไปทำพรบด้วยนะคะ
นะคะนะคะ
ได้หญิงแม่จัดให้
เย้
ต้องขอขอบคุณเธอนะที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับครอบครัวเรา มามะเข้าบ้านกันต่อไปนี้เธอคือคนในครอบครัวของเรา